สตรีไทยในประวัติศาสตร์มีความสามารถอดทน กล้าหาญและเสียสละ ช่วยกอบกู้อิสรภาพและพัฒนาชาติไทยร่วมกับชายไทยมาอย่างยาวนาน เพื่อเป็นการแสดงความชื่นชมสตรีไทยผู้สรรสร้างคุณประโยชน์และสิ่งดีงามให้แก่สังคม เป็นตัวอย่างในการสร้างคุณค่าและพัฒนาบทบาทสตรีในสังคมไทย สมาคมติดตามการพัฒนาสตรีในประเทศไทย จึงได้จัดงาน ชื่นชมสตรีไทยผู้สรรสร้าง เพื่อประกาศยกย่อง เชิดชู ชื่นชมสตรีไทยจำนวน 10 ท่าน
การจัด งานในวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการจัดงานเพื่อ แสดงความชื่นชมนะคะต่อสตรีไทย ที่ได้ ทุ่มเท นะปฏิบัติหน้าที่ของตนเองในแต่ละสาขาเนี่ยด้วยความวิริยะอุตสาหะจนสามารถที่จะ สร้างสรรค์นะคะผลงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสตรีต่อเด็กและผู้ด้อยโอกาสทั้งหลายดังนั้นเราก็ได้เลือกสตรีทั้งหลายเนี่ยนะคะเราใช้คำว่าสรรสร้าง คือก่อนที่จะสร้างอะไรเนี่ยท่านต้องสรร นะคิดค้นรวบรวมข้อมูลต่างๆจนนำออกมาเป็นผลงานซึ่งผลงานของท่าน10ท่านที่เราได้เลือกท่านเนี่ยเป็นผลงานที่ท่านทำเองพูดง่ายๆว่าทำด้วยสองมือของท่านเอง ด้วยความสามารถของท่านเอง และผลงานเหล่านั้นเนี่ยเป็นผลงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ต่อสังคมโดยรวม นะคะทั้งจะเป็นประโยชน์ต่อสตรีก็ได้เป็นประโยชน์ต่อเด็กหรือผู้ด้อยโอกาสแต่ผล ที่เกิดจากผลงานของท่านเนี่ย ก็จะเป็นเสมือนหนึ่งลูกโซ่ ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์นะคะต่อไป นะขยายเป็นลูกโซ่นะคะในสังคมต่อไป
สตรีไทยจำนวน 10 ท่านที่ได้รับรางวัล ชื่นชมสตรีไทยผู้สรรสร้าง ล้วนเป็นผู้ที่ทำงานในวิชาชีพมาอย่างยาวนาน ด้วยความวิริยะอุตสาหะ อดทนและเสียสละ ท่านกล้าคิด กล้าทำ สรรสร้างผลงานที่ก่อให้เกิดความดีงาม และคุณประโยชน์ต่อสังคม สตรี เด็ก ผู้ด้อยโอกาส รวมทั้งบุคคลต่างๆ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่มีคุณค่าแก่สังคมไทยและประเทศชาติ
การมอบรางวัลให้ท่านเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการจุดประกาย นะคะให้สังคมเนี่ยนะได้ตระหนักรู้ว่า คุณงามความดีที่มนุษย์แต่ละคนสร้างขึ้นเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ได้รับผล ที่เกิดขึ้นจากการทำของเขา แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสังคมเนี่ย จะมีมุมมองนะคะต่อสตรี นะคะในบทบาทที่เธอเป็นเอง คือไม่ได้มองในเพียงว่าเป็นสตรี แต่มองในฐานะบุคคลที่สร้างสรรค์ผลงานด้วยตนเอง และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าผลงานของแต่ละท่าน นะคะที่เราจะประกาศยกย่องท่านเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เป็นตัวอย่าง ของคนรุ่นต่อไป นะคะ
ขอเชิญติดตามรายการ ข่าวดี เรื่องดี ใช้เวลาที่มีค่ากับครอบครัว โดยชมรายการข่าวดี เรื่องดี ชมได้จากทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะ